สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่องเล่นทุกเกมนะครับผมวันนี้มาแจกรหัสไก่ตัน 2550 แม็กนะครับผมโอเคก็มาเลยดีกว่านะว่ามีอะไรมั่งโอเค เริ่มจากหมัดก๊อตเลยรู้สึกว่ายังไม่ได้อัพเลยนะไม่ถึงแม็กด้วยซ้ำเพราะรหัสนี้เป็นสายปั้นนะครับผมและ ผลไฟ เป็นตื่น ปิ้วอ้าว แล้วก็ดาบ ชิตาอะไรไม่รู้ผมอ่านไม่ออกก็ เต็มแล้วนี่ อีปลิ้ว ว้าวโคเท่ เผา3ก็มีนะ อากิเกราะ สายรุ้งสังเกตมีวาร์ปมีโอเคครบแต่เสียดายคือเงิน <laughs> น้อยมาก เงินม่วงเยอะอยู่นะโอ้ยโอเคมารีวิวของก่อน นี่นะครับโอ้ดาบแชงก็มีเอ็นมะ เทนโดย มีหมดแล้วก็กีตาร์บลูก็มีนะครับโอ้โห แล้วก็ผ้าคลุมก็มีนะ ผล สั่นนะครับโอ้โหไอเทมก็จะมีแค่นี้นะ โอเค ก็ มีแค่นี้ น้อยมากสำหรับไว้แจกแล้วกัน ผมว่าจะแจกวันเสาร์แล้วกันนะโอเคเปิด รหัสเลยดีกว่าปึ๊บ โอเคตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย